มาดูการทำงานนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะใส่เงินไป10 บาทนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นเวลา10 นาที นะฮะ ก็กดสวิตช์ เริ่มทำงานนะฮะ เวลาก็จะนับถอยหลัง นะครับ ถ้ากดสวิตช์อีกครั้ง มันก็จะหยุดทำงาน นะครับแต่ ในกรณีที่มันหยุดทำงานเนี่ยถ้ามันเกิน5 นาที ระบบจะรีเซ็ตไปเป็น0นะครับ ก็อย่าให้มันหยุดเกิน5 นาทีแล้วกันก็กดสวิตช์ ทำงานนะ ฮะ นะครับเนื่องจากบอร์ดนะครับมัน มีการจดจำค่าเวลานะครับ สมมติเปิดขึ้นมานะครับค่าเวลามันค้างอยู่อย่างนี้ นะฮะถ้าเราอยากจะรีเซ็ตเวลาให้เป็น0ให้เรากด สวิตช์ตัวบนสุดค้างไว้นะครับ3 วินาทีนะ เรียบร้อยนะครับ ค่าก็จะรีเซ็ตแล้วนะครับ การตั้งค่านะฮะ ให้กดสวิตช์ตัวที่3นะครับครั้งหนึ่งครั้ง <coughs> อันนี้คือ เลข1คือเมนูนะครับเมนูที่1เลข1ตัวหลังคือค่านะครับค่าตอนนี้คือ1นะหมายถึง1 บาทต่อ1 นาที นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น2มันก็คือ1 บาทได้2 นาทีถ้าเราหยอด10 บาทมันก็จะได้20 นาที อันนี้ไว้กดตั้งเรทเพิ่มลด ตัวบนตัวล่างนะครับเพิ่มลด กดสวิตช์ตัวที่3อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือค่าเงินสะสม นะฮะ ตอนนี้มี20 บาทนะครับ โอเค นี้การรีเซ็ต จำนวนเงินสะสมนะครับก็ให้กดสวิตช์ตัวที่3 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับ ก็มาที่หน้าค่า จำนวนเงินสะสมนะครับ แล้วก็ให้กดสวิตช์ตรงกลางนะ ครับ ค่าก็จะรีเซ็ตเป็น0แล้วนะครับ ถ้ากดสวิตช์ตัว3อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะ กลับมาหน้าจอหลัก